สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับฟิลนั่นเองนะครับผมวันนี้ฟิลก็จะมาเล่น Paine ในโหมด Ranking นะฮะ <laughs> จากที่ห่างหายกันไปเป็นเดือนๆนะใน YouTube นะทุกคนวันนี้ฟิลก็กลับมาแล้วนะวันนี้ฟิลก็จะมาเล่น Paine แบบสไตล์กึ่งโยนนะฮะแต่ไม่โยนนะฟิลก็จะเล่นเอาจริงนะไปดูกันในเกมไป โอเคฮะตอนนี้ก็เข้ามาในเกมมาเนาะ อย่างแรกก็ฟิลก็ติ๊กให้เพื่อนไปที่กัน buff แดงก่อนนะครับเพราะว่า buff ฟ้าดิ <laughs> โอ้โหไม่ได้เล่นนานมั้งนะ จำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ ฟิลก็ให้มากัน buff ไว้ก่อนนะครับโอเคนะเพราะว่าฝั่งนู้นมันมีแก๊กนะ เดี๋ยวฟิลก็จะลาก creep เข้ามาในป่าด้วยนะครับเดี๋ยวฟิลจะฟาร์ม creep เล็กก่อนด้วยนะฮะเพื่อ อัตราความไวของการฟาร์มของฟิลมั้งนะ <laughs> โอเคนะฟาร์มเล็กไปก่อนละ โอเค ที่จริงก็ฟาร์มใหญ่ก่อนนะครับมันดีที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันจะเวล2นะครับจะไปเลียนแบบล่ะบอกแล้วไงว่าคลิปนี้จะมาแบบกึ่งโยนนะแต่ไม่โยนนะครับนะ <laughs> แบบมาปั่นประสาททีมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ดูที่เพื่อนเพื่อนเขาจะเปิดไมค์ด่าหรือเปล่านะครับ ดูดิวันนี้เขาจะเปิดไมค์ด่าฟิลไหมนะฟิลเป็นสิ่งที่ต้องการมากนะครับโดยการที่โดนไมค์ด่านะไมค์สปอร์ตฟิลชอบนะ <laughs> โอเคไหมวันนี้ก็มาแท็กกลางนะครับเพราะว่า mage เขาให้แท็กแล้วฮะเพราะว่า mage ไม่อยู่นะ ก็หาเงินไปฮัก Paine นะครับสัก ได้มงกุฎเวทแล้วค่อยอันนะตอนนี้ก็เห็นคิวเลนนะครับมันอยู่ป่าล่างแล้วนะฮะ ก็บอกเพื่อนนะฮะให้ระวังตัวนะครับให้จบล่างนะการลงแรงนี้เรารู้อะไรต้องบอกเพื่อนนะครับทางที่ดีเปิดไมค์เล่นจะดีที่สุดนะครับผม <laughs> แต่ฟิลไม่เปิดนะฟิลขี้เกียจ <laughs> โอเค โอเคครับตอนนี้ก็มาเข้าสู่โหมดปกติโหมดจริงจังกันดีกว่า <laughs> ตอนนี้ฟิลก็เอาเวล4แล้วแล้วก็แก๊กกับเทวนามันก็มากันแล้วนะตอนนี้ก็เอาเลยฮะแก๊กหลุดมาแล้วครับตอนนี้นะครับทอนยิงเรียบร้อยครับ first blood เรียบร้อยเอาตอนนี้กระโดดไปครับเทววิ่งไปแล้ว ไปไม่ทันนะตอนนี้ก็จะวาบใส่คิวเลนคิวเลนยังไงคิวเลน3 2 1คิวเลนอ้าวจิบหายแล้ววิ่ง walk ไปแล้วฮะไอ้ อดเลยทุกคนไม่ได้สักตัวเลยนะ นี่นะครับ Paine Pro League นะ Paine เมสซี่ธัญญานะครับทุกคนต้องทำใจนะ <laughs> เอาละครับตอนนี้แม่กาลิกเดินครับทำการเปิด ulti เข้าไปแม่อารัมเนี่ยฮะแม่อารัมเดินเข้าไปแม่อารัม flicker เข้าไปล็อกแล้วครับตอนนี้ผมเข้าไปไม่ได้แล้วเอาได้คิวเลยครับโดนเข้าไปวืดนะฮะโอ้โหตอนนี้ก็เดินหนีออกมาอ้าวแกก็วืดฮะ โชคดีจริงๆเลยนะ <laughs> ฟิวก็ทำการถอยมาก่อนเดี๋ยวฟิวจะไปตีมังกรนะฮะ การตีมังกรช่วงแรกมันก็ดีอย่างนะครับทำให้ทีมของเรานั้นมี EXP ที่สูงขึ้นแล้วฮะ <laughs> ฟิวก็เล่นตามสไตล์ป่าฟิวอะไรดักอะ ทีมฝั่งนู้นมันฮีโร่ไม่ครบแล้วก็มาตีมังกรนะ <laughs> มีพวกดักกลางนะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวฟิวฟาร์มต่อนะเพราะว่า Paine มันต้องใช้ของหน่อยนะครับ ค่อยๆนะคลิปน้อยครับคลิปเล็กคลิปน้อยแท็กกลางแท็กกลางนะฮะ เลสเกิดแล้วก็ต้องหวดมันนะฮะ ฟิวชอบตีเลสนะครับเพราะว่าเลสมันทำให้เราฟาร์มไวเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีคล้ายๆสถานะ burn นะครับผม มีคล้ายๆเกาะไฟเลยนะ ถ้าฟิวออกเกาะไฟนี่มันจะแบบฟาร์มเร็วขึ้นประวันแล้วลองออกกันดีไหมนะทุกคน <laughs> ไม่ได้แต่เพื่อนด่านะเล่นชอบเอาฮีโร่ผิดประเภทนะมาเล่นผิดประเภทอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ ฟิวเคยเล่นอยู่นะครับเอาตัวป่ามาเล่นแท้งนะฮะ ยังเกลียน <laughs> ตอนนี้ก็ฟาร์ม blue เสร็จแล้วนะครับโอเค เราไปฟิวจะไปขึ้นแก๊งบนดูดิเพื่อนจะบวกไหมอ๋อเพื่อนไม่บวกนะครับ แล้วของเรากำลังจะมาแท็กกลางนะไม่มีการ fight เกิดขึ้นฟิวก็ต้องลงไปล่างนะครับ โอเคเช็คเรียบร้อย ฝั่งโน้นนี่ offlane เป็นไอรีนะครับ เออร์เลอร์ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าไอรีนี่ก็แข็งแกร่งนะฮะ อันนี้ฟิวก็จะทำการโดดเข้าไปแล้วครับโดดเข้าไปอ้าวว้าวหมดเลยครับ ใบโชว์ใบโชว์ใบโชว์นะ ท่าหนึ่งเข้าไปท่าหนึ่งไม่ไปฮะอยู่นี่เนี่ยดีแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปตายนะ <laughs> เล่นไม่ต้องรีบเล่นสไตล์ฟิวไม่รีบครับ ใครรีบไปก่อนอย่างนี้ดีกว่านะ <laughs> นะตอนนี้ฟิวก็จะมาแท็กกลางครับตอนนี้ไอริมาเปิดอารัมไปอารัมไปเอาอ้าวเห็นแล้วฮะเห็นแล้วตัวฟาร์มมาไหมไม่มาตัวฟาร์มฝั่งนู้นไม่มานะฟาร์มต่อครับ แม่เกือบได้ fight กันแล้วไอ้แค่ แม่ตอนนี้ครับเซิร์ฟไทยของเรานี่วัยรุ่นใจร้อนจริงๆนะ แบบ4 นาทีดูดิ8 ตัวนะครับสกอร์รวมกันนะ <laughs> ดูเดือดเลือดพล่านนะทุกคน ตอนนี้ก็จะมาเอามาก่อนนะครับแต่ว่ามีเทลมาเห็นแล้วก็เลนกลางมีแก๊กกับลิเลน่าอยู่ นะครับมันต้องมาดักอยู่แล้วนะครับ อ้าว ไม่น่าจับนะจังหวะนี้เพราะว่าเพื่อนไม่อยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ฟิวก็กำลังหาส่องพวก carry นะครับเพราะว่าเอ้าไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ฟิวก็ทำการเปิดเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าเปิดแบบฟุกๆด้วยนะครับอยู่ดีก็โดดเข้าไปหาเขาเฉยเลยฮะแก๊กโดดเข้าไปปุ้มโอ้โหสวยจัดนะครับตอนนี้ เอ้ยลีน่าโอ้โหแรงนะลีน่าเขา burst skill แรงนะครับตอนนี้ก็เดินกลับบ้านก่อน นะครับผมเอ้าจิบเป่งแล้วเฮ้ยโอ้โห งานเข้าเลย เดี๋ยวคิวเลนดักอย่างนี้เรียบร้อยดิฮะ ไอ้บ้าเอ้ยนะฮะ ตอนนี้ก็เลนกลางของเราก็ปกติดู โอ้ยสกอร์ตอนนี้เงินคิวเลนนำผมอยู่700เลยนะเอ้ยเท่าไหร่นะ500นะครับ500นะ เอ้ยคิวเลนฆ่าไป4-1นะครับฟิวต้อง1เองนะครับผม <laughs> กูจะพูดเหนือทำไมวะจริงๆผมเป็นคนเกิดภาคกลางนะครับโตภาคเหนือแต่พูดเหนือนะครับผม ติดเนอนะฮะ ไปตอนนี้เราก็ฟาร์มเรื่อยๆไม่รีบนะคนเราไม่รีบนะครับ ดูสกอร์ดูการคิวดู วางแผนนะเป็นการวางแผนของฟิลนะเป็นสไตล์ของฟิลนะ ที่ดูของของอีกฝ่ายนะครับว่า ตัวไหนออกยังไงยังไงแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนของเราด้วยนะครับผม ฟิลก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> อธิบายไม่ถูก นะครับเพราะว่าฟิลก็ติดว่าเล่นไปวันๆนั่นแหละนะตอนนี้แกทำการมาช่วยแล้วครับกับเรน่านะสั่งบวกให้ถอยนะแต่อารามเขาเดินก็พุ่มไปแล้วนะ โอ้โหโดดไม่เจอฮะหนีก่อนครับสู้ไม่ได้นะ คิดว่าเทวนาถอยู่หลังป่านะฟิลมองไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ เฮ้อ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  ไม่ไป ตอนนี้ฟิลก็เข้าโหมดจริงจังนะครับเพราะว่า ทีมเราไม่ได้นำแล้วนะครับ <laughs> อารัมบอกโทษพลาดนะฮะหมายแล้วครับคิวเลมตอนนี้เข้ามานะครับเรียบร้อยครับเปิดไป2แน่เปิดไป2แน่ๆเรียบร้อยครับตอนนี้ ครับจะโดดหนีเอ้าชิบหายแล้วจะกระโดดหนีแล้วไอ้แก๊กไอ้เจ้าเอ้ยโอ้ตายหมดเลย โอ้ ยังโหดเลยนะฮะไอ้แก๊กตอนนี้นะตอนนี้ก็ดูสกอร์แก๊กกำลังจะออกเป็น เกาะเขียวแน่นอนนะฮะ แก๊กมันฉลาดหนูนะครับเพราะว่าเวทเรามี2ตัวมีผมนะครับ ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็กาลีตัวหนึ่งเนาะ มันจะออกไกอามากันก่อนนะครับ ฉลาดอยู่ ตอนนี้เลนกลางเราก็ได้ป้อมแล้วก็เสียคิวไปนะครับ ถ้าเทียบกันจริงๆนะเล่นเป็นเกมนะฮะก็ได้ป้อมจะดีกว่านะครับ <laughs> จริงเหรอวะ นั่นนี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะไม่รีบ <laughs> เป็นป่า slow life นะผมอ่ะใครอยากเล่นกับผมนี่ต้องทำใจนะฟิลไม่ค่อยเป็นคนบ้าบวกนะ ฟิลจะเป็นประเภทสายหาของแล้วค่อยไป fight กันทีเดียวนะ ยกเว้นตัวไหนที่เป็นตัวต้นเกมจ๋าๆเนี่ยอย่างเล่น ROE อย่างเงี้ยฟิลต้อง อะไรตอนนี้ฟิลเห็นไอรีครับโดดเข้าไปแล้วครับตอนนี้ท่าหนึ่งท่าสองเรียบร้อย <laughs> มั่วจัดๆเลยโบ <laughs> ต้องโดดเข้าไป ulti เข้าไปท่าสองดิจะมาท่าหนึ่งท่าสองอะไรเนี่ย บอกแล้วช่วงนี้ฟิลจะแบบหลุดๆแล้ว <laughs> แบบกึ่งโยนอ่ะช่องนี้แบบสร้างมาเพื่อความเฮฮานะ สร้างมาให้ user ที่เข้ามาดูทุกคนนี่เฮฮาอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้กำลังจะโดนหาเทวนัทไม่อยู่นะว้าวไปอีกแล้วนะฮะ เทวนัทแม่งรู้ดีนะ <laughs> ถ้าเกิดว่า Paine ไม่มีสัญลักษณ์บอกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันโกงมากอะ แล้วเขาจะไม่รู้เลยว่าเราจะโดดไปตอนไหนด้วยนะ <laughs> เจมปรับได้ไหมล้อเล่นนะ ถ้าฟิล โดน Paine ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันฟิลก็ร้องแหละถ้าเจออย่างนั้นนะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไป9นาทีเนาะ ทีมสูสีนะครับ 10-11นะทีมเราโดนไปกว่าโดนไปตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่าการเงินเนี่ย ฝั่งฟิลจะได้เปรียบนะครับ ผมกับทอนค่อนข้างที่จะรวยนะครับรวยกว่านะครับรวยกว่าป่าฝั่งโน้นนะ โอเค แทงใจเย็น <laughs> อารามว่าเล่นแทงก็ต้องใจร้อนเนี่ยฮะลงดันแต่ละทีแทงนี่ละตัวเปิดแต่ว่าสั้นนะตอนนี้ก็ หาเทวนัทนะเทวนัทอยู่ข้างหลังนะฮะตอนนี้ฟิวก็โดดเข้าไป เจอแก๊กว่ะแต่มันก็ตอดแก๊กได้นะพอก่อน นะฮะเดี๋ยวฟิวค่อยไปเอาคืนที่หลังดีกว่านะ ค่อยๆเล่นไปฮะตอนนี้ creep กลางมันมาดันนะ กันบ้านก่อนนะครับเพราะว่าไอริไม่อยู่ใน fight ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยกลางแล้วไอริดันนี่เราจบเฮเลยนะเราเสียแน่บ้านนะ นี่ไอริก็บวกกันอยู่แล้วฟิวจะโดดไปครับแถวนี้นะท่าหนึ่งตามไปเนาะอ้าวเจอเทลครับผมเรียบร้อยดีเทลไอริมาพอดีแล้วนี่แน่เรียบร้อยเก็บไป2อะฟุกจัดนะวินนี้เอาคืนบ้านได้เลยฮะ ไม่น่าเชื่อครับเกมมันแบบมันจะมาพลิกผันสถานการณ์เพราะการโดดโง่ๆของเราเลย <laughs> นะกะโดนโดดไปให้เติมไฟเพื่อนให้ทันเฉยๆมันจะเป็นอะไรที่โชคดีขนาดนี้นะครับผม ได้เลย ดันกลางต่อเลยครับทีมฝั่งนู้นเสียชีวิตถึง3คนนะ ดันไปดันไปเดี๋ยวเราจะฟาร์มรอนะฮะ อ้าวเพื่อนไปตี dark เลยฮะไม่กันนะฮะเพื่อนไม่ดันนะ อ๋อมีแก๊มากันนะฮะแล้วก็ลีเลน่ากันบนด้วยนะครับผม โอเคได้จังหวะนี้ก็คือเอา dark ก็คือสวยนะครับเพราะว่าทีมเราจะได้เปรียบมากๆนะครับ ในการเรียกมังกรออกมาเอาละครับตอนนี้เทวนัท ผมโดดเข้าไปเจอคิวเลนฮะอ้าวเดินไปหาเทลเรียบร้อยเทล นะครับคิวเลนเข้ามาหาผมทุบท่าสองท่าเอ้า โอ้ท่าหนึ่งไม่ยอมหันไปตีฮะมันเป็นท่านี้อยู่นะท่าหนึ่งมันจะเรียกผีนะน้องผีสุดน่ารักของเรานะ <laughs> ตายโคตรโง่เลย Paine กูเนี่ยไม่ เมน Paine กำตีนหรือเปล่านะ <laughs> เห็นแล้วอย่าไป ถือสาเลยนะช่องเล็กๆอย่างผมนะทุกคน ตอนนี้แล้วก็ได้บ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ทีมฟิลรวยกว่านะครับรวยกว่าป่าฝั่งโน้นนะครับ เยอะนะครับ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง mage ทั้ง carry นะครับ แล้วฝั่งโน้นก็จนกันแทบทุกตัวนะ ฟิลก็ล้วงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แทงของเขาแบบกันไม่อยู่นะ ตอนนี้ก็ปล่อย Dark Slayer ที่เลนกลางฮะ ปล่อยตามมันเลย นะครับ เรากะจะมาจบกลางเลยเหรอ ไม่หรอกมั้งเนี่ยฮะ ตังผม 9,500 ตังคิวเลน 8,000 เองนะฮะ เป็นไงเป็นไงถึงฟิลจะเบิ่นโยนโยนนะ แต่ฟิลก็เงินนำมาทุกคนนะเป็นไงล่ะครับ แต่ เอ้า เอ้ยโดนเลยตอนจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับไปหาแก๊กเฉยเลย ไม่เป็นไรฮะตอดแก๊กเข้าไปก่อนก็ดีฮะแล้วฟิลเลนมันกำลังหัวเสียอะไรครับผม ไม่เป็นไรฮะ ให้เพื่อนฆ่าไปเราล้อดักไอริฮะเพราะไอริมันจะมาฆ่าทอนเรา มาไปปั๊บอุ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่ได้เลย ฟิลติด stun นะทุกคน โอ้แล้วก็ข้อความเข้าแล้วโทรศัพท์ฟิล lag เลย นะฮะ ฟิลลืมปิดนะครับฟิลมี คล้ายๆแอปตัวหนึ่งนะที่ว่าเป็นเวลาเล่นเกมแล้วมันจะอันนั้นได้ด้วยนะครับ ปิดทุกอย่างปิดถึงการโทรอ่ะ ตอนนี้ก็โดดเข้าป้อมไปนะครับหวังจะไปสังหารนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว ป้อมแผ่นนี้มันอันตรายนะทุกคนอย่าไปยุ่งกับมันนะ <laughs> เดี๋ยวนะฮะเรน่าจังนี่แน่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนะ โลมช่วย เปิดเลยอะทุกคนเกือบตายเลยอะ อ๋อเดินติดหินแล้วดูดิ <laughs> ตื่นเต้น นะทุกคน เพื่อนตอนนี้เพื่อนก็บวกกันนะแต่ฟิลก็ ถอยเถอะนะมันทีมเขาเกิดนะครับทีมเขาพร้อมกว่าทาง skill และเลือดนะ ไม่ไหว มาฟาร์มไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ฟิลก็ของมันก็เกือบตันแล้วนะ เดี๋ยวฟิลก็ของตันละเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้ลูกแก้ว ไอโอ๊กมาเรียบร้อยนะครับเอาไว้กันคิวเลนด้วยนะครับ เดี๋ยวฟิลมีอะไรแกล้งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หนุกๆให้ทำนะครับ <laughs> เป็นสูตรปั่นประสาทของผมโดยเฉพาะเลยนะฮะอันนี้นะเดี๋ยวเราไปเอา Dark Slayer ก่อนนะครับ เราต้องคำนวณเวลา Dark ไว้ให้ดีนะเพราะว่าเกมนำเราจะชะล่าใจไม่ได้นะครับ rank นี้มันคือแบบจบอ้าวเจอแก๊สฮะ ไม่เข้านะครับผมอะ เพราะว่าอารัมเราอยู่ไหนยังไม่เห็นนะฮะ ถอยมาก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ฟิลก็โดดเติมไฟให้เพื่อนนะครับพุ่มไป เจอไอเลียไอลิฮึบแล้วฟิลก็เก็บแข็งอะ <laughs> บอกแล้วมันเป็นปั่นประสาทนะ กวนส้นตีนอ่ะคือฟิวชอบเล่นแบบเนี้ยมันจังไรดีนะครับฟิวชอบนะ <laughs> เปิดเข้าไปนะครับไปโดดหาเทวนัทด้วยถึงเทวนะฮะ แม่งปั่นจริงนะวันนี้ Paine บอกแล้วฮะวันนี้ผมจะมาโยนนะโยนแต่ไม่โยนนะครับคือเล่นจริงจังนะแต่ไม่โยนนะครับแต่เล่นเหมือนโยน <laughs> ยังไงวะไอฟิวมึงตอบอธิบายมาดิเอาครับโดดไปตอนนี้โดดโดนไม่โดนกูตีป้อมกูตีป้อมเอ้ยโยกูตีป้อมเลยเอ้ยกูจะตาย ตอนนี้เราก็ได้ป้อมมาสองทางนะแต่เพื่อนเราจบอยู่แล้วครับแต่เราไม่ยอมจบนะมันฟาร์ม creep ต่อนะ <laughs> อย่างเกี้ยเลยเพราะว่าเพื่อนเราจบแล้วล่ะนะครับผมทีมได้เปรียบขนาดนี้นะเรียบร้อยไปฮะ ก็จบไปนะครับกับการเล่น Paine แบบปั่นๆสไตล์ของฟิลนะทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากอะวันนี้ก็ลง rank แบบปั่นๆไปสักเกมหนึ่ง แบบต่อไปก็พรุ่งนี้มา ชมในช่องทางทาง TikTok ได้นะครับเพราะว่าฟิลก็จะเล่นแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะ แต่ YouTube นี่ก็จะลงเฉพาะวันอังคารนะครับผม
ทุกคนก็ฝากกดติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่ากาฟิลเองอัพนะครับ มีให้คลิปให้แบบสนุกสนุกไว้เพียบเลยนะครับทุกคนก็ฝากกดใจและก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ผมก็ขอฝาก เอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใครอยากติดต่อหาฟิลอยากเล่นกับฟิลฟิลจะ stream ในทาง TikTok เลยนะ บ๊ายบาย